มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะเขาเดินมาบอกแพตตี้ว่าถ้าเกิดว่ามาบุรีรัมย์เนี่ยต้องมาลองข้าวหมากร้านในตำนานของคุณยายท่านนี้ค่ะ
จ้า
ขายยังไงครับคุณยาย
ห้าห้าห่อยี่สิบ
ห้าห้าห่อยี่สิบ
จ้า
ขายมากี่ปีแล้ว
นี่เรื่องนี่แปดสิบสามตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่ห่อเอ่อฉลึงอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ
ก็เลยได้รู้ว่าข้าวหมากเนี่ยเขาเป็นอาหารหมักพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยซึ่งก็น่าจะได้
จ้า
ห่อละ
รับการสืบทอดกันมาแบบยาวนานมากคุณยายเขา
สี่บาทเออ
ถ้าจะนอห่อฉลึงจะโกนโหน
บอกว่าถ้าใครกินเป็นชอบคือชอบแต่ถ้าใครกินไม่เป็นไม่ชอบก็คือกินไม่ได้เลยนะคะ
จะได้ไม่หยดเลยเถอะ โอเค นี่ให้ดูตัว
อ่ะไปลองกันดีกว่าค่ะ
เนี่ยข้าวหมาก อืมอร่อย
มันกินแล้วเมาเปล่าวะ
มันจะมึนๆอ่ะมันไม่ถึงกับเมาหรอกอยากลองอ่ะ
หรอ
ลองเดี๋ยวรู้ ไม่ลองไม่รู้
มีน้ำอ่ะ
มีมีน้ำซื้อเราซื้อมาแล้วลึก
คือพ่อบ้านน่ะเขาชอบเขากินได้เว้ยแต่ตี้อะกินไม่ได้เลยกลิ่นเขาจะคล้ายๆกับเหล้า
เป็นไง
กินไม่เป็น
รสชาติก็จะแบบหวานๆเปรี้ยวๆเฟื่อนๆเออมันกินยากอยู่นะสุดท้ายนะคะพ่อบ้านเขานั่งกินคนเดียวหมดเลยค่ะห้าห่อรอรถไฟมา
คุณยายต้องภูมิใจนะแกอยู่ไหนเดี๋ยวเดินไปบอกนะ โอ้หมดหมดแล้วห้าห่อ
หมดจริงนะเว้ย
เมาไม่เมาไม่รู้แต่เนี่ยค่ะขึ้นรถไฟปุ๊บหลับสนิท แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ